กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำลังจะเคลื่อนจากไปอีกไม่กี่วัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำลังจะเคลื่อนเข้ามาแทนที่ตามวงรอบของปฏิทิน ผมอาจารย์ woody ถั่วงอกเทวดา คุณนายถั่วงอกและทีมงานถั่วงอกเทวดา ทุกท่าน ก็ขอถือโอกาสอำนวยอวยพร ขอให้ท่านที่เป็นกัลยาณมิตร เอฟ ซี ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ท่านได้หายวันหายคืน คนที่ร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้ร่ำรวยอย่างมีความมั่นคง คนที่กำลังจะประสบความสำเร็จ ก็ขอให้สำเร็จโดยพลัน คนที่ยากจน ก็ขอให้เห็นช่องทาง การทำมาหากิน การทำความดี ภายในเร็ววัน และเป็นผู้มั่งคั่งภายในเร็ววัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณ เอฟ ซี และกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ติดตามอาจารย์ woody ถั่วงอกเทวดามาด้วยดีเสมอมา ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ